ออกแง่โทรศัพท์เบิ่งอะนะเฮ้ย
เออ
ใส่เสื้อตัวใหม่มานะเอาถ่ายอ่ะไม่ต้องใส่สีดำนะ
สวัสดีครับ
จะว่าบ่ต้องใส่สีดำเถาะ
ครัวบ่าวชาญบ้านเมืองเตยครับ
บ่เคยมีเสื้อสีอื่นจักเทื่อ
กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้อง กับเชฟโต้ง เชฟโต้ง
กระทะใส่สีหัวแล้ว
เชฟเบาหวาน
เผ็ดเบาหวานเปียกว่ะ
อืม เฮ็ดหยังกินเชฟโต้ง
หมกหม้อ
หมกหม้อ ไม่หมกหม้อคือหมกไก่เดี๋ยวนี้
หมกไก่น่ะ
นี่กินได้บ่หมกหม้อ สร้างงานเพิ่นว่ะ <laughs> โอ้เสียบตรง มันหอยหำออกก็เสียบตรงเมี่ยมหำดีๆนะหำออกเลย โอ้
เอาปรุงทำไมอันนี้น้ำใส่
กลับมาหลังจากห่างหายไป
เฮ็ดเป็นไว้เย็นมกหัวเย็นนี่
หลายมือเติบครับพี่น้อง
เป็น บ่กว่ามันหอมก่อนบ่
ตลาดกับปิด
โอ้ยไปขัวจังใดมกหัวเนาะเฮ้ย
เฮ็ดแนวอยากแนวกินก็ยาก ซื้อสำเร็จเมื่อวานนี่ก็เฮ็ดมันว่าเมื่อวานนี่
แม่น
เมื่อวานนี่เป็น เทียบซ่านไทยเองครับเมื่อวาน นะครับ
น้ำใส่มันแล้วก็ปรุงปรุงให้มันเรียบร้อย
ตากล้องกลับมาคือเก่าแล้ว
ปรุงให้มันเรียบร้อยแล้ว
หมกหม้อเด้อพี่น้องหมกหม้อไก่
ฝา เอาเลยกินเลย
วัตถุดิบเฮาหม้อไก่
นั่นแหละ หมกหม้อ
หม้อปรุง
ปรุงเลยได้บัดนี้
ปรุงให้เรียบร้อยครับพี่น้องเราปิดฝา เราถามสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วกันกินเลยง่ายๆ
นั่นแหละเขาเอิ้นหมกหม้อ
เฮ็ดบ่ยาก เครื่องเฮาก็ตำเครื่องคือเก่าล่ะพี่น้อง
อินดี้อินดี้สายอันนั้นเนาะสายมากับอะไรนะ
มักกะทายก
ทายกวัดนะ
พูดแบบให้เขาติดตามอ่ะ
ขนาดพูด
น้ำตาลเห็นว่าพี่น้องเสียบน้ำตาลเสียบเบาหวาน เออขาดน้ำตาลบ่ได้เด้ขนาดหมกไก่ <laughs> ก็ดีครับพี่น้องปรุงกันเด้อพี่น้องปรุงแล้วมันได้ ได้นัวก่อน
ให้มันเข้าเครื่องมันให้เข้าเนื้อ
อืม ได้นัวก่อนอันนี้หมกหม้อเด้อพี่น้องปรุงก่อนเลย บ่ต้องไปปรุงที่หลัง
แล้วก็คนคนคน แล้วก็ปิดฝาไว้
รสดีลงแล้วกับผงนัวลงพี่น้อง
โอเคครับเพื่อขนมบัว
นี่ ง่ายๆ ปรุงเทื่อเดียวสุกแล้วก็กินเลย โอ้ยอากาศก็ร้อนตาหน่ายพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็นอนบ่หลับอาบน้ำสองสามรอบพุ่นน่ะ
สืบเป้รีบสืบเป้
โอ้ย่านเมียนอยู่
สืบเป้มาปลุกนี่กลางนอน
ย่านเมียนเฮ็ดเตียงอยู่
แต่นอนที่ก็
นอนติดพื้นบ่ได้พี่น้องร้อนอายเตาขึ้นมาข้างล่างเฮ็ดงานเนาะมันเป็นเตาอบขนมเนาะมันก็อายขึ้นมาเนาะก็ร้อนแล้วบัดนี้
นอนที่ผืนมันร้อน
ซิมแม่เสียบตัวของคนล่ะ <laughs> มันได้สุกเนาะ นึกว่าสุกแล้ว สุกแล้วได้หน่อยหนึ่ง
สุกแล้วซุ่มอยู่ข้างใต้สุกอยู่แล้ว
อืม แล้วซิมที่ล่ะ
บ่กล้า
มันสิบ่เข้มบ่บ่ได้ซิมอ่ะ
บอกว่าปิดฟ้าบ้านนี้
เอาเอาพี่น้องกาเอาเด้อ กาอันมันนัวพุ่นล่ะ มันเป็นหยังดอกเข้มกินกับข้าวเนาะ
บ่ละ มันฟดมันสุกแล้วก็
ใช้เวลาโดนเตือนแล้วพี่น้อง จักโมงแล้วนี่สี่โมงบ่สิเจ็บตรง
ประมาณห้าโมงห้าโมงห้านาที
สี่ห้าโมงเนาะ
ประมาณอีกสิบห้านาทีกิน
จากห่างหายไปโดนพี่น้องเอ้ยตลาด
พวกอะไรมันสูง
เปิดแล้วบ่เทียบตรง
อืม
เนาะตลาดข้างในท่านได้เปิดบ่
ตลาดเราบ่ได้เปิดเลย
กลางหลังใคร
เอาคือท่านได้เปิดเมื่อนั้นคือแนมเบิ่งอยู่ว่ามันเปิดแล้ว
สลบเลย
เออ มื้อนี้ก็ได้ยินเขาเจ้าว่าอั่น
ยังบ่เปิดครับพี่น้องตลาดเทเวศเด้อพี่น้องเอ้ย
ให้ฟ้าวเปิดเด้อว่าซั้นนี่ถ้าบ่เปิดนี่ คนขายของตายเลยเด้อตายห่าเบิด
อืมคนขายของก็ขายบ่ได้เนาะพี่น้องโควิดคือว่าล่ะพี่น้อง มีคนติดมันก็ลำบากจังซี่แหละ ป้องกันช่วยกันพี่น้องไปใส่มาใส่ใส่แมส ล้างมือเจลแอลกอฮอล์ มีก็พกไปเด้อพี่น้องบ่มีก็หาแวะล้างน้ำเซเว่นไปจังซั่นแหละ
ประมาณอีกจัก มื้อสองมื้อก็สิเก็บคนละร้อยคือเก่าคันตลาดบ่เปิด
วันจันทร์เดี๋ยวเขาจะเปิดวันจันทร์แล้วแม่นบอก
อืมถ้าเบิ่งวันจันทร์พี่น้องข่าวมาจังซั่นข่าววงในมา ตลาดเทเวศ นี่ซื้อมาแต่มหานาคพุ่นเด้อพี่น้องมหานาคก็ปิดไปช่วงนึงคือกันเขาก็เปิด
ปิดเป็นเกือบเดือนเหมือนกัน
อืม เขาก็เปิดคือกันมีคนติดโควิด ในตลาดเทเวศก็คนติดโควิดแล้วเขาเจ้าเลยปิด ป้องกันรัดบ่รัดกุมปานใด คือว่าล่ะหลายผู้หลายคนเนาะ ว่ากันบ่ได้
คนติดตามรถอีกแล้วไหมหาสิบสามคนแล้วสี่สิบสามคนบ้าน
บอกกันบ่ได้ดอก บ่ได้ผ่านเข้ามาก็ฝากให้เด้อพี่น้องเอ้ยกดติดตามให้นำเนี่ย ครัวบ่าวชาญ บ้านเมืองเตยครับ
เปลี่ยนชื่อช่องแล้วบ้าบ้าวสั้นจะซื้อ
นี่
อืมครัวบ่าวชาญซื่อๆมันเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้ว
บ้าวสั้นบ้านเมืองเตย
บ่พ้อกันอีกแล้วเปลี่ยนชื่ออีกแล้วครับพี่น้องบ่พ้อกันหลายมื้อ บ่าวชาญ Channel เฮาแหละคือเก่าแหละบ่าวชาญ Channel มันไปได้บ็อกเซอร์มาได้ก็หลายทีนะ
โอ้ยใส่ดีดิ
โอ
เป้ลี่ยนแบบไม่แล้วเมื่อคืนนี่ใส่นอนโอ้ยสบายบ่อันนี้เลย
จังได
มันมันมัน
บ่อับบ่เอาบ่อึมหยัง
มันเป็นผ้าแบบ
โล่งบุ๊
อืม
มัน
บบุ๊บบุ๊บ
เป็นผ้าบางเบาอะไหมมันบ่แม่นผ้ายืดคือ
อืม
นะสีมันห้วน
กัน
อืมมันหนาวมันร้อนเนาะ
โอโต้พรุ่งนี้มึงไปตลาดพาเขาไปซื้อไปซื้ออีกเด้อกูให้ตังค์ไปซื้อ
ร้อนอากาศมันร้อนพี่น้อง กรุงเทพก็ฝนบ่ตกมาจักเทื่อพี่ ตกมาบ่แม่นเหี่ยวอั่น แมงแคง
โอ้ยอย่าว่าเหี่ยว เหี่ยวก็ยังแห้งกว่า
ตกมาบ่แม่นเหี่ยวแมงแคง <laughs> บ่แม่นเหี่ยวจักจั่นพี่น้อง <laughs> มีมีพื้นก็บ่เปียก
ในน้ำกินว่าครับ
ใส่น้ำ ขาดบ่ได้ได้น้ำแข็งมื้อนี้ ไปบ่ทันก็เซเว่นก็เบิดพี่น้องน้ำแข็งก็เลย
ไปเรียนรวดเนี่ยเซเว่นง่ายนี่เอาเอาน้ำแข็งสิบบาท ตักให้รวดกับเปล่าตักให้เลย
โอ้ยย้านบ่มุมแป้งอยู่เด้อมื้อแลงซื้อแป้งกินดอก
มันลมมาคือจั่ง ลมเลย
ลมซื่อๆมันลม
แต่ว่าถ้าอยู่บ้านเรา
จังซี่ก็มันก็เย็นอยู่หั่นมันลมจังซี่
บัดบัดเที่ยวอยู่บ้านเราถ้าลมมาเนี่ยฝนตกนี่นี่ ลมมาแนวนี้
นอนอยู่ทุ่งมีแต่ลมร้อนล่ะอยู่บ้าน
ว่าตัวอยู่กัน สิซื้อแต่แบบนี้ดอกอันบ็อกเซอร์เซาซื้อแล้วจังซี่เอาไว้
มันมักแตกดูตัว
อืมม่วนนี่แตกง่ายได้อบาดนี้
อืมมันแตกดู
อืมแต่ไอ้ก็นั่นเด้หน้าบ้านเราก็รับเย็บอยู่ให้เราเย็บจักหาสั้นก็ได้ตัว
แต่มันใส่สบาย แต่มันใส่สบาย แต่มันแตกดูง่ายแต่เขาก็ใส่แต่แนวนี้
แตกดูก็มันหยังเด้อัน
บ็อกเซอร์
ผู้ใหญ่ๆล่ะไปใส่ตัวน้อยๆมันก็แตกพี่
<laughs> เสียบตรง
มึงเห็นว่าอันนี้พุ่นน่ะมันตรงเลงอยู่มันจะเป็นนางลงมันสิก็ซื่อๆขากับกว้างพุ่นน่ะ
นี่คือจักเพิ่นซื้อมาให้นี่ข้อยก็บ่มักที่แนวนี้ มันตัวใหญ่
โอ้ยอย่าว่าตัวใหญ่เถอะเว้ยเฮ้ย
มันตัวใหญ่เลยนะ
มักแบบ สิกันหัดไปพุ่น หัดซ้ำ
มันเป็นอย่างคือมักหันหัดเจ็บตรง
โอ้โหมัน รู้สึกว่ามัน มันหัด
มันมักใส่เดียวอะ
มันคือจังใส่กางเกงในสองชั้นแหม
อืม
อยากเห็นมัน มันมันเคยหำแต่มวยย่าน
อืมครับ มันก็แห้งน้อยไปนานแล้วเนาะ
อันนี้คือยังไม่ใส่ตัวจริงใน
เป็นยังไงเชฟตวง
บ่ใส่มาโดนแล้วดิ
โอ้หมดแล้วพี่น้อง
มันโอ้ยมัน
ใส่ได้ยามไปข้างนอก
มีเวลาประมาณ ในอยู่ดอกของสิบนาทีพี่น้อง
ไปเป็น
แล้วค่อยมาเบิ่งตอนสุกเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้อยเป็นคนที่มันบ่เข้ากัน
อ่ะสุกแล้วพี่น้อง
ต้องทำให้ ดี
เป็นจังไดเชฟตวงซิมเบิ่งเมื่อกี้นี่
มันหันคือจังสดน้ำ เดี๋ยวลองสดในก่อนคือจังสดน้ำเปล่านี่คือจังสดน้ำร้อนนี่
อืมมันมันจางบ่ก็กินมันก็อยากนัวมากแล้วเด้เชฟตวง
กินมาอยู่แต่รสชาติบ่มา
สาบมากเนาะ อืมกลิ่นหอมครับ หอมซอสหอยครับพี่น้อง
ดี
เข้มบานนี่ยังไงบานนี่
บ่มา บ่มา
หอมมากคือใส่น้ำตาลเลยนี่จังได
เออ
กินรส
เอาปรุงปรุงไม่หมดเลย
โอ้เบิดเลยบ่เดี๋ยวนี้
ปรุงไม่หมด
อืม น้ำตาล
มันอยากออกตัวเก่งนะ
รสดี รสดีรสดี รสดีพี่น้องรสดี ปรุงไหมครับเชฟตวงว่ามันจาง อันนี้ น้ำมันหอยเลยพี่น้อง ซอสหอยซอสหอยซอสหอยนางรมน้ำมันหอยนั่นแหละ เดียวกัน
เล่นมาอีกเจ้า
มื้อเมนูเดียวกันแต่แต่เปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์ไง
อ๋อ เอาจังสั่นบ่
แม่น
บ่ต้มบ่
นะ
บ่เอาต้มบ่
เอาต้มครึ่งหนึงก็ได้
ต้มยำหน้ากากนี่ หน้ากากหมูครับพี่น้องเชฟตวงได้หน้ากากหมูมาได้ไก่มาได้หยังมาได้ลิ้น
ลิ้นกระจัดไปแล้วมื้อวาน
อืมจัดไปแล้วว่านี่ลิ้นไปมหานาคพี่น้องซื้อกับเขาวมากักตุน
วิชา
ช่วงโควิด
ขอเลหน่อย
เอาอะไร
รสเค็มอ่ะ แบ่งให้อินดี้กินบ้างกันอ่ะแบ่ง
นะครับพี่น้อง
มดมันจะขึ้น
อ้าวผู้ใดโชคดีก็โชคดีไปเด้อนี่เด้อ
อะไรอ่ะเชฟตวง
เนี่ย
โอ้ตับ ตับมีตับเดียวพี่น้องว่าเป็นหยังหรอกตับ
ตับเดียว
เค็ม เค็มอ่ะ
เอาไว้ให้อ้ายเนี้ยเบิ่งบัตเตอร์อ้ายอุตส่าห์เบิ่งบัตเตอร์ให้อ้ายใจ ใจมักตับได้พี่น้อง
อืม
เข้มบาน
พอดี
ไม่ เอาสั้นบ่เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวจุ่มกัน
ขาเสื้อ
เสียบตวงเบสอน
เอ้ยขึ้นคอ
ชิมเองเลย
พริกขึ้นข้อ พริกจัดจานมากเลย สองมือมานี่
เดี๋ยวนี่
อ่าพอดีแล้วครับพี่น้องแซ่บแล้วพี่น้อง
โอ้
มาเด้อบัดนี้
เดี๋ยวหามันสุกก่อนจะฆ่ามันมัน
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง มันสุกแล้วนะเสร็จส่ง ตักข้าวเลยพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะเป็นจริงเดี๋ยวมันจะดิ้นดิ้นแคกแคกแคกแบบนี้
เพราะว่าพ่อตี
อืม
อ่ามื้อนี้ก็
คุยกับแม่ไปแล้วนอนเลย
เมนูของเฮาก็
เอาไหมแจ้งให้ตาเขาไว้
ยังก่อนเซฟตรงเมนูยังก่อน
มกหม้อ
หมกหม้อไก่พี่น้องหมกหม้อไก่ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วพี่น้อง
หมอน้ำลึก
สำหรับมื้อนี้ก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
เมา
สวัสดีครับ
เมาเหล้าเอง